การปฏิบัติธรรมเจริญภาวนามีจุดหมายปลายทางคือนิพพาน หากเรายังเป็นฆราวาส ซึ่งมี อะไรครับ มีภาระมากมายและไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติเหมือนพระ เราจะมีโอกาสได้พบกับ นิพพานไหมเจ้าค่ะ คือ ระยะทางที่ หรือว่าเส้นทางที่ต้องเดินเนี่ยจะยาวมากน้อยแค่ไหนไม่มีใคร ทราบได้แต่สิ่งที่ตรงกันก็คือเรารู้สึกว่าเราอยู่บนเส้นทาง จะต้องเดินอีกกี่กิโลกี่ร้อยกิโลแล้วก็ไม่รู้แต่ให้มีความสบายใจว่าถ้าไม่ออกจากทางนี้วันใดวันหนึ่งต้องถึง อันนี้ก็คือความสบายใจ ทีนี้การบรรลุ ธรรม ก็มีถึงสี่ขั้นตอนใช่ไหมจากโสดาบันสกิทาคานาคาอนาอรหันต์ นี่การบรรลุเป็นอรหันต์ นี่ก็ยากมากแม้แต่พระสงฆ์นี่เรียกว่ายากมาก แต่การบรรลุเป็นพระโสดาบัน ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเป็นต้นมีฆราวาสผู้ครองเรือน ที่ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันจำนวนมากทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง ผู้รับผิดชอบในสังคมผู้รับผิดชอบต่อครอบครัว แล้วในการ บรรลุ เป็นพระโสดาบันอานิสงส์ก็คือ ว่าหลังจากนั้นแล้วจะเกิดอีกไม่เกิน7 ชาติก็เป็นอันว่า จะต้องเป็นอรหันต์แน่นอนภายใน7 ชาติ แน่นอนคือโสดาบันเป็นผู้แน่นอนแล้วไม่ถอยกลับแล้วไม่เสื่อมแล้ว แล้ว รับรองได้ว่า7 ชาตินี้จะเป็น มนุษย์หรือเป็นเทวดา คือเป็นไปไม่ได้ที่จะตกนรก จะเกิดเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นผีเหล่านี้หมดละไม่มีอีกละ การบรรลุพระโสดาบัน ก็โดยการเห็น ขันธ์ห้ากายกับใจ ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างชัดเจน ในขณะที่บรรลุธรรม สังโยชน์กิเลส3 ข้อ ดับหายไป ในขณะเดียวกัน ผู้บรรลุธรรมขั้นนี้ จะสัมผัสพระนิพพาน ไม่เข้าถึง แต่เหมือนกับมองเห็นอยู่ในบ่อน้ำเหมือนกับคือสมมติว่าน้ำอยู่ในบ่ออยู่ข้างล่าง มันก็ยัง ลงไม่ถึงแต่ว่าเห็นน้ำอยู่ในบ่อ แต่นี่เหมือนพระโสดาบันก็เห็นพระนิพพานเพราะฉะนั้น ถ้าชาตินี้ ต่างการเป็นบรรลุโสดาบันเป็นเป้าหมาย นะก็ประสบความสำเร็จ ก็มีโอกาสได้พบกับนิพพานอย่างน้อยเหมือนกับน้ำอยู่ในบ่อมันก็เห็น จากบท มิทา มิทคาถา อย่างหน้า124รู้สึกว่ายากมากกว่า เราจะมีลักษณะเป็นเพื่อนที่ดีขนาดนั้นได้ เราจะต้องฝึกคิดทำขนาดไหน กี่ชาติ กว่าจะทำได้ครบทุกข้อ นี่เฉพาะหน้า124เดี๋ยวต้องไปดู124 124 124อุปการโรชโยมิโทส่วนมิตรได้มีอุปการะสุขทุกโขชโยสขา เพื่อนได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้ เอ๊ะนะมันก็ไม่น่าจะหรือวิสัยมาก ก็แต่งงานสามีภรรยาก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ ก็ การ แต่มาว่าพวกเรานี่ทั่วไปค่อนข้างจะดีนะข้อนี้ ญาติมิตรไม่คอยทอดทิ้งเวลาเขาลำบากมันดี อัตตกายีชโยมิโถมิตรได้ แนะประโยชน์ให้ ก็ อย่างว่าเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ว่าเพราะรักเพราะหวังดี มันจึงไม่กล้าพูดในสิ่งที่เขาไม่อยากฟัง ถ้าเรามั่นใจว่าเป็นประโยชน์กับเขา หาโอกาสหาเวลา ที่จะพูดทั้งที่ปฏิกิริยาทันทีเขาอาจจะไม่ขอบคุณเขาอาจจะไม่อยากฟัง แต่เรามั่นใจว่า พูดโดยความเป็นมิตรหวังดี และมิตรใดมีน้ำใจ อนุเคราะห์เอ็นดูซึ่งมิตร แม้อาตมาว่ามันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่ละมีน้ำใจ อนุเคราะห์ เอ็นดู
Ajahn เจ้าค่ะ มีส่วนที่ขยายอยู่ด้านล่างเจ้าค่ะ อธิบายด้านล่าง
โอ้ อันนี้เป็น อาตมาจะ มีปัญหา <laughs> ว่า ตัวเล็กเกินไปที่จะวิเคราะห์ได้ <laughs> ช่วยอ่านให้ฟัง
มีข้อหนึ่งสละชีวิตแทนเพื่อนได้เจ้าค่ะ
อ๋อฮะ
มีบอกว่าเพื่อนประมาทช่วยรักษาเพื่อน เพื่อนประมาทช่วยรักษาทรัพย์สินเพื่อน เมื่อมีภัยพึ่งพำนักได้ มีกิจจำเป็นช่วยออกทรัพย์ให้เกินกว่าที่ออกปาก บอกความลับแก่เพื่อน ปิดความลับของเพื่อน มีภัยอันตรายไม่ทิ้งแม้ชีวิตก็สละให้ได้ จะทำชั่วคอยห้าม คอยแนะนำ ให้ตั้งในความดี ให้ได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง บอกทางสุขทางสวรรค์ให้ ทุกข์ทุกข์ด้วย สุขสุขด้วย เขาติเตียนเพื่อน ช่วยยับยั้งแก้ให้ เขาสรรเสริญเพื่อน ช่วยเสริมสนับสนุน
ก็เราถือว่า พวกนี้เป็นอุดมการณ์เป็นเครื่องระลึก อยู่ในใจ อันนี้ก็ขัดจากพระสูตรสิกขวาทสูตร แต่เรื่องการแม้แต่ข้อที่ว่าฟังยากๆก็สละชีวิตให้ ในยามสงครามก็มีบ่อยที่ทหารสละชีวิตเพื่อซึ่งกันและกัน แล้ว เพราะนั้นก็ไม่ถึงกับโดยวิสัยของมนุษย์มันก็มีตัวอย่างอยู่ แต่ยังไงก็ถือว่าเป็นอุดมการณ์เป็นข้อคิด อย่างเช่นเพื่อนเขาขอยืมเงิน1,000 บาท เราก็ให้1,500 บาท ก็ไม่ผิดหลัก